ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม เธอยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่พื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบเนียน ที่ช้ำเหลือเกินการดา โทแก้วตา อยู่ในใจเธอมาลืมคำ
ลักษณะเด่นๆของน้องโอนะคะก็รู้สึกจะเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมานึกอย่างไรพูดออกไปเลยนะคะไม่เก็บงำเอาไว้นี่นะคะก็เป็นจุดเด่นของเธอนะคะแล้วคนที่ประทับใจในจุดนี้มากๆก็เห็นจะเป็นหนุ่มโจค่ะที่รู้สึกว่าชอบว่าโอนี่พูดตรงดีจริงๆพูดย้ำอยู่ตลอดเลยนะคะและพอวันที่รู้ว่าน้องโอนี่จะต้องออกจากบ้าน ยู บี ซี Academy Fantasia ไปก็ถึงกับทำให้โจเนี่ยเขาซึมข้ามวันข้ามคืนไปเลยค่ะ
ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม เธอยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่ แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่พื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบเนียน ที่ช้ำเหลือเกินการดาโทแก้วตา อยู่ในใจเธอมาลืมคำ โทแก้วตา อยู่ในใจเธอมาลืมคำ โทแก้วตา อยู่ในใจเธอถึงลืมกัน